แมนยูสาม อิปสวิชสอง ปรบมือครับ ชัยชนะที่มีเรื่องให้ด่ามากกว่าเรื่องให้ชม มึงเหนื่อยกับทีมระดับสิบแปดขนาดนี้ได้ยังไงวะ คือเข้าใจแหละว่าห่วยแต่เขาก็แย่กว่าเรา และแถมได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย ไอ้เหี้ย อ่ะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดบ้างเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มที่คุณเห็นด้านล่างนี้เลยนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมหรือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่อยากให้ช่วยโปรโมทก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้ เช่นกัน อ่ะ ก่อนอื่นอัปเดตสกอร์ก่อนแล้วกันนะครับ อัปเดตผลการแข่งขันสิ อาร์เซนอลเสมอ นอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ศูนย์ ซิตี้บุกชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ถ้าลิเวอร์พูลณนาทีนี้นาทีที่ หกสิบ นะครับ จบด้วยชัยชนะ เราเลิกคุยเรื่องแชมป์กันนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลมึงอย่าคิดตามแล้วนะครับ มันจบแล้วกับการลุ้นแชมป์แค่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆก็ควรจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเนาะ อ่ะ ช่างมันครับ กลับมาที่เรื่องของแมนยูไนเต็ดครับ โอ้ ปวดหัว ถ้าวันนี้ไม่ใช่ทีมระดับอิปสวิชทาวน์ผมว่ามีคาบ้านนะครับ ถ้ามึงค่าผิดพลาดได้ขนาดนั้น ผิดพลาดทั้งลูกแรก ผิดพลาดทั้งลูกสอง เสียใบแดงแบบที่มึงไปมีความจำเป็นอะไรต้องไปเข้ากับจังหวะแบบนี้ ผมบอกตรงๆครับ วันนี้ถ้าไม่ใช่อิปสวิชทาวน์แมนยูไนเต็ดไม่มีสามแต้มครับ เปิดมาสามนาทีมึงเสียประตูด้วยเหตุผลที่ว่า งงอ่ะ คือผมไม่ได้เก่งกว่าดอกัว แต่ผมมั่นใจว่าผมไม่จ่ายจังหวะแบบนั้นแน่ๆ ถ้าผมเป็นเซนเตอร์ของแมนยูไนเต็ดวันนี้ มีโอนาน่าอยู่ข้างหน้า มีเซนเตอร์ มีเพื่อนลงมาช่วยถึงสามคน มันไม่ใช่ว่าโดนบีบอะไร ตัวเองอยู่ด้านหน้า มีเวลา มีพื้นที่ทุกอย่าง ทำอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายเลือกที่จะแตะ โอนาน่ามีส่วนผิดใช่ ออกมาทำไมไม่รู้ขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องนี้ ช็อตนี้ โดกูต้องรับมากกว่าโอนาน่า นี่คือการพลาดแบบอนุบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่แบบ ไอ้เหี้ยแต่แม่งยังดี ข้อดีของมันคือมันทำให้เราตื่นนะ ตอนตอนที่ยังไม่โดนนำเนี่ย ตาผมแทบจะลืมไม่ขึ้น มันลืมตาขึ้นก็ไอ้ช็อตนี้แหละนะครับ แล้วก็อุตส่าห์ตีเสมอได้และแซงนำได้อย่างไว โมเมนตัมทุกอย่างอยู่กับตัวเองเล่นดีกว่าเล่นในบ้านด้วย คุณภาพตัวเองก็ดีกว่า แต่แล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคือเข้าใจว่าเจตนาเล่นบอลนะแต่มันต้องเล่นเข้าบอลแบบจังหวะเสี่ยงขนาดนี้จริงๆหรอ กับพื้นที่ตรงนั้น มันไม่มีอะไรที่ไปเถียงได้เลยครับ มันเถียงไม่ได้จริงๆ คือมันต้องรับใบแดงไปเลย และตอนนี้ลิเวอร์พูลนำ สองศูนย์ จากแมสลิเตอร์ <laughs> อ่ะ จบแล้วแหละนะครับ คือ อ่ะนิวคาสเซิลคนตามมาไม่ทันแล้วครับฉลองแชมป์ด้วยเลยสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะอ่ะเดี๋ยวของลิเวอร์พูลค่อยมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน อ่ะต่อครับคือหลังจากที่โดนใบแดงปุ๊บเนี่ยแมนยูไนเต็ดเป็นแบบเดิมๆเลยคือเมื่อมึงโดนใบแดงมึงก็พร้อมเสียประตูทันทีกาอาร์เซนอลก็เป็นหลายๆเกมเป็นอย่างนี้ครับพอเสีย ใบแดงปุ๊บไม่ถึงสามนาทีแต่กุตะกาแล้วเนี่ยเห็นแมสลิเตอร์ยิงอย่างสวย เออไม่ถึงสองนาที โดนตีเสมอณตอนนั้นผมพูดตรงๆผมทำใจแล้วนะ คือด้วยความผิดพลาดของเกมรับที่มีผู้เล่นมีเท่ากันก็ยังชนะยากนี่แม่งเหลือสิบคนคือทุกอย่างแทบจบ เดชะบุญครับอย่างที่ผมบอก วันนี้บรูโน่ เฟร์นันเดส คือหนึ่งคนที่ผมอยากจะชมที่สุดนะครับวันนี้บรูโน่ทำดีมากสามประตูเขามีส่วนหมดเลยนะแม้จะมีแอสซิสต์แค่หนึ่งนะครับ คือทั้งลูกแรกที่เปิดแล้วเขาสกัดเข้าประตูตัวเองลูกสองและลูกสามเขามีส่วนทั้งนั้น วันนี้ต้องชมได้เต็มที่และเขาวิ่งไล่แบบนาทีเจ็ดสิบ แปดสิบเห็นอาการเหนื่อยล้าแต่เขาก็ยังวิ่ง อ่ะทีนี้มาบ่นต่อ มันโคตรเหนื่อยเลยอะ คือก่อนเกมเนี่ยกับอิสฟอร์มของอิปสวิชทาวน์ช่วงหลังหกนัดที่แม่งแพ้ไปถึงห้านัดและเสมอแค่นัดเดียวเนี่ย คือต่อให้มึงอยู่ในช่วงที่แย่ก็ไม่ควรแย่ขนาดนี้ไหม ไม่เข้าใจนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะปิดท้ายด้วยคำนี้แล้วกันที่คนถามผมสั้นๆเหลือเกินว่าแมนยูจะตกชั้นไหมเลิกถามนะครับการที่อิปสวิชทาวน์ไปถึงสิบหกแต้มคงไม่มีใครคิดว่าแมนยูจะ โง่พอที่จะเสีย คือเรียกอะไรวะจะโดนอิปสวิชทาวน์แซงได้นะหรือเลสเตอร์ตอนนี้ก็ตามแมนยูอยู่สิบสามแต้มมันจบแล้วกับการหนีตกชั้นนะครับผมแทบไม่มีสมาธิเลยเพราะต้องดูลิเวอร์พูลไปด้วยก็แฮปปี้กับผลการแข่งขันแต่แม่งมีเรื่องให้ด่าเยอะชิบหายกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วเดี๋ยวหลังเกมเจอกัน